สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกท่าน ผมโค้ชโชคนะครับ จะมาดูกราฟนะครับ เหรียญ Sand แล้วก็ Shiba Inu หรือ Bitcoin นะครับ แต่เดี๋ยวก่อนที่จะไปวิเคราะห์เรื่องของ Sand นะครับผมเดี๋ยวจะไปดูของ Bitcoin ให้ก่อนเลยนะครับผมในกระดานของ Forex นะครับผมผมใช้อยู่ Broke Exness เอ็ม ที ไฟว์ นะครับอ่ะเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะเทรดอ่า Forex นะครับผมที่มีอัตราส่วน leverage หนึ่งต่อ สองพัน นะครับนี่คือข้อดี แต่ถ้าเกิดข้อเสียก็คือหมายความว่าถ้าเกิดเราอ่า leverage เยอะเปิดหลอดหนักอาจจะผิดทางทำให้เราขาดทุนย่อยยับก็ได้นะครับแต่เราต้อง money management หรือจัดการหน้าตักให้ดีๆนะครับผมก็นี่คือเว็บไซต์ต่างๆนะครับผมรวมลิงก์ให้กับเพื่อนๆลองสมัครดูนะครับผมถ้าเกิดเพื่อนๆไม่มีเว็บใดเว็บหนึ่งนะครับก็ลองเปิดใจดูเว็บอื่นๆ เพราะว่าเราจะได้เรียนรู้เพราะบางตัวมีเหรียญต้นน้ำบางโบรกบาง exchange มีเหรียญต้นน้ำอยู่เราสามารถเลือกที่จะลงทุนได้เมื่อเข้ากระดานใหญ่ราคาก็จะวิ่งที่ประสบการณ์ที่ผ่านมานะครับผมที่เคยเห็นนะครับโอเค ผมจะไปดูกราฟของ Bitcoin กันก่อนเลยว่าสามารถ test สี่หมื่นแปดพัน ได้หรือไม่ แล้วก็จะไปต่อหรือไม่ ด้วยหลักการและเหตุผลของผมนะครับคลิปนี้ทำขึ้นเพื่อเป็นกรณีศึกษาเท่านั้นไม่ได้ชี้นำและไม่ได้นำพาให้คุณต้องซื้อเหรียญใดเหรียญหนึ่งที่เห็นบนหน้าจอของผม เป็นเพียงแค่ว่าผมคาดเดาของผมนะครับนี่คือเทรนนะครับ Bitcoin อยู่เทรนนี้นะครับนี่คือเทรนนี้เทรนแนวรับนะครับนั่นหมายความว่าอยู่เทรนแนวรับ เราจะมาดูด้วยกันว่าที่ผ่านมาหลาย ๆ ท่านคงติดตามผมแล้วนะครับ ผมค่อนข้างให้ความสำคัญกับเส้นนี้มาก ๆ เลยนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้มันอยู่ตรงนี้นะครับ คิดว่ามันจะลงนะครับ คิดว่ามันจะลงมาถึงแค่นี้แล้วก็ขึ้นกลับนะครับ แค่นี้ขึ้นกลับ แต่นั่นข้อรอกราฟของ ยี่สิบ ตรงนี้นะครับ เส้นตัวกราฟิกตัดขึ้น นั่นหมายความว่าต่อจากนี้ไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ด week หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด อาจจะขึ้นไปหรือว่าแท่งเดียวขึ้นยาวแบบนี้ก็ได้ week นี้นะครับกลบเดียวเลยก็ได้นะครับ แล้วแต่นะครับ แต่ผมมั่นใจเสมอว่าจะต้องขึ้นไปมากกว่า แปดหมื่น ดอลลาร์อย่างแน่นอน นี่คือความมั่นใจของผม แต่ไม่ใช่มั่นใจให้คุณซื้อนะครับ ตาม frame ของ day หนึ่งนะครับก็ลุ้นต่อนะครับ ตอนนี้มา test อยู่เส้นแนวรับอยู่โซนนี้เลยนะครับโซนนี้เลยนะครับเพื่อนเพื่อนๆคนไหนที่ติดตามใน TikTok นะครับก็คลิปมันจะสั้นแค่ห้านาทีให้มาติดตามพิมพ์ก็ว่าใน YouTube พิมพ์ก็โค้ชโชคสอนวิ่งคริปโตนะครับผมเป็นโค้ชสอนวิ่งมาราธอนนะครับแล้วก็ส่วนตลาด Forex หรือฟิวเจอร์ต่างๆนะครับหรือไม่ก็คริปโตนะครับก็ปรึกษาได้นะครับผมเดี๋ยวจะมาดูด้วยกันนะครับตรงนี้นะครับผมคาดการณ์เป็นอย่างยิ่งว่าเขาจะมีลักษณะเป็นแบบนี้นะครับเราต้องมาดูในอดีตด้วย แต่ไม่ใช่ว่าเอาอดีตมาพูดนะครับเราต้องเอาอดีตมาดูว่าเออมันเป็นไปได้หรือเปล่านะครับนี่คือโซนนี้เส้นนี้เส้นนี้เป็นแบบนี้นั่นหมายความว่าเขาจะต้องยืน test ที่ราคา ห้าหมื่นสามพัน ได้ วันนี้จะต้องขึ้นกลับไปปิดที่ ห้าหมื่นหนึ่งพัน ห้าหมื่นสองพัน ได้นะครับแต่จริงอยู่ตาม frame ของ day หนึ่งกดตัวลงมานะครับนั่นหมายความว่ากดตัวรองรับ เอส หนึ่ง เอส สี่ ให้อยู่ระดับต่ำดินนะครับเมื่อเกิดต่ำดินแล้วเดี๋ยวมันก็จะขึ้นพลิกขึ้นเป็นแบบนี้ ต่อไป เอส หนึ่ง เอส สี่ ขึ้นไปนะครับจะเป็นแบบนี้ก็ลงกลับมา แต่จะไม่ลงต่ำกว่า ห้าหมื่น ดอลลาร์แล้วก็จะขึ้นยาวนะครับเดี๋ยวเราไปดูด้วยกัน time frame ของสั้นกว่านี้ก็คือ time frame เอส สี่ นะครับ time frame เอส สี่ ตอนนี้นะครับ overbought เรียกว่าติดดิน ติดดินเรียบร้อยแล้ว นั่นหมายความว่าเขาจะต้องขึ้นไป test อยู่แถวๆ สี่หมื่นเก้าพัน ดอลลาร์ เส้นนี้คือแนวต้านนะครับ นั่นหมายความว่า เอส สี่ นะครับ อีก สี่ ชั่วโมง อีก เอส สี่ ประกอบด้วย เอส หนึ่ง สี่ แท่งนะครับ เอส หนึ่ง สี่ แท่งนะครับ เอส หนึ่ง สี่ แท่ง นี่คือ เอส หนึ่ง สี่ แท่งนะครับ แล้วจะต้องขึ้นไป test ที่ ห้าหมื่น ดอลลาร์ให้ได้ ก็คือมีระยะเวลาทั้งวันนะครับที่จะขึ้นไปคืนนี้นะครับที่ ห้าหมื่นสองพัน ดอลลาร์นะครับ ต้อง test ผ่านตรงนี้ได้ ห้าหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ดอลลาร์นะครับผม ตัวต่อไปจะมาดู time frame ของ เอส หนึ่ง นะครับ เอส หนึ่ง เรียบร้อยครับ ตากุจิเรียบร้อยครับแน่นอนครับผมคิดว่าจะต้อง rebound กลับขึ้นไปได้นะครับ เพราะว่า time frame ที่เราเห็นลักษณะโซนแบบนี้นะครับหนึ่ง โซนแบบนี้หนึ่ง สอง หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ตรงนี้นะครับหนึ่ง สอง สาม นั่นหมายความว่าเราจะขึ้นเป็นลักษณะแบบนี้ แบบนี้ แบบนี้ และตรงนี้ลอยลงอีกนิดนึงอาจจะตบลงมาอีกนิดนึง กดลงมาอีกนิดนึง กดลงมากดลงมา แล้วเดี๋ยวจะตัดขึ้นแล้วก็จะขึ้นอย่างร้อนแรงก็ไปที่ ห้าหมื่น ดอลลาร์นะครับ ตอนนี้ สี่หมื่น สี่หมื่นแปดพัน ดอลลาร์ ขึ้นไปอีก สองพัน ดอลลาร์ก็คือ ห้าหมื่น สอง ดอลลาร์ต่อหนึ่ง บี ที ซี ก็แค่ประมาณสัก สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ ของตลาด แล้วก็ลงเหมือนกันถ้าเกิดลงอีก สองพัน ดอลลาร์ ก็เหลือประมาณสัก สี่หมื่นหกพัน สี่หมื่นหกพัน สี่หมื่นเจ็ดพัน สี่หมื่นแปดพัน นะครับ แนวรับก็คือ สี่หมื่นหกพัน ก็ได้นะครับผม โอเค เดี๋ยวจะไปดู time frame ของ เดี๋ยวผมจะรีบลงคลิปให้เร็วที่สุดนะครับ เอ็ม สามสิบ ก็จะ rebound ขึ้นแล้วเพื่อนๆนะ มามา test อยู่เส้นแนวรับตรงนี้นะครับ เส้นแนวรับตรงนี้ก็คือ test กดราคาอยู่นะครับ กดราคาเดี๋ยวแท่งต่อไป เอ็ม สามสิบ ต่อไปก็จะดึงเฟ้ยขึ้นไปที่ สี่หมื่นเก้าพัน แล้วก็จะขึ้นต่อ นี่คือมีแรงขึ้นอีกหลายๆชั่วโมงนะครับเพื่อนๆนะครับผม โอเค เดี๋ยวลุ้นกันต่อไปนะครับผม time frame ของ เอ็ม สิบห้า เอ็ม สิบห้า ก็กดตัวลงแล้วนะครับ กดตัวลงมาแล้วนะครับเพื่อนๆก็เดี๋ยวจะขึ้นไป test แถวๆแนวนี้เลยนะครับ แนวต้านของ เอ็ม สิบห้า นะครับผมก็ สี่หมื่นแปดพันหกร้อย นะครับคลิปนี้จะรีบลงให้เร็วที่สุดนะครับ เดี๋ยวมาดู shibainu นะครับผมว่าจะไปต่อได้หรือไม่ วันนี้ Bitcoin ผมค่อนข้างที่จะรู้สึกว่าจะต้องไป test แถวแถวห้าหมื่นหนึ่งพัน อีกครั้งหนึ่งนะครับ ห้าหมื่นหนึ่งพัน อีกครั้งหนึ่งก็คือสอง ห้าหมื่นสองพัน ดอลลาร์นะครับ ไอ้กรอบนี้เลยนะครับ กรอบรับก็คือ สี่หมื่นหกพัน ดอลลาร์นะครับ ผมไม่ใช่เป็นนักวิเคราะห์นะครับ แต่เป็นนักคาดเดานะครับ ผมก็อย่ามาเชื่อผมนะครับ เป็นดูเป็นแค่แนวทางนะครับ ถ้าขาดทุนยังไงก็อย่ามาด่าผมนะครับ เพราะผมไม่มีส่วนได้ส่วนเสียกับคุณนะครับผม โอเค ลุ้นต่อไปสำหรับกราฟ shibainu นะครับ shibainu อ่า shibainu หรือ หรือเอามาดูเหรียญ Sand ก่อนดีกว่านะครับ เหรียญ Sand คนไหนที่ติด Sand อยู่นะครับเพื่อนๆ ติด Sand นะครับ Sandbox Sand อะไรแล้วแต่นะครับผมไม่ได้สนใจ แต่ผมคิดว่ามันจะ rebound ขึ้นกลับนะครับ เดี๋ยวลุ้นกันวันนี้นะครับ เขาจะอยู่ในเทรนนี้เลยนะครับเพื่อนๆ trend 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 line นะครับ trend line trend trend line จะมีสามแบบ เทรนขาขึ้น เทรนขาลง แล้วก็ trend sideway หรือว่าเทรนออกกลางนะครับผม โอเคนะครับ นี่คือเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ย่อมมีหลักการเหตุผลเสมอนะครับ เจ้ามันจะทำลักษณะแบบนี้นะครับ ถึงแนวรับเด้งกลับนะครับ นั่นหมายความว่าคุณสบายใจได้เลยว่า Sand จะสามารถ rebound ได้ ถ้าเกิดคุณมองธุรกิจ ถ้าคนไหนที่ติดดอยอยู่ สองร้อย กว่าบาทก็ไม่ต้องกลัวนะครับ เพราะว่าปัญหาของคุณคือคุณเบนค่าตอนที่มันไป สองร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ก็เหมือนกับตอนที่มันแช่อยู่ สามสิบ บาท แช่วับอยู่เป็นเดือนเป็นปี คุณไม่สนใจ แต่พอไป สี่ร้อย คุณโอดโอยนะครับ ดังนั้นก็ต้องโดนดอยกันก่อน แต่ถ้าเกิดคุณมองธุรกิจคุณก็ซื้อตั๋วสะสมไปนะครับผม ประมาณนี้นะครับ นี่คือ Sand นะครับ นั่นคือถ้าเกิดว่าเบรกตรงนี้ได้เดี๋ยวจะขึ้นยาวแล้วนะครับเพื่อนๆ อยู่ที่ราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบแปด นะครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด บาท ตอนนี้อยู่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ นะครับ มาดู time frame เอส สี่ สามารถ rebound ได้หรือเปล่านะครับ นี่คือกล่อง Sand นะครับเพื่อนๆ Sand ก็สามารถที่จะ ถ้าหลุดก็หลุดมาโซนนี้ นี่คือถ้าหลุดนะ ถ้าหลุดนะ แต่ปัญหาก็คือเดี๋ยวจะขึ้นเป็นแบบนี้ แล้วก็เบรกแนวต้านอยู่โซนนี้นะครับ ผมก็เจอกันที่สองร้อยนะครับถามว่าลงได้ตรงไหนก็คือแนวรับนี้เลยครับผมหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทนะครับ นี่คือของ Sand นะครับลุ้นกันต่อไปครับเพื่อนๆลุ้นกันต่อไปครับผมหนึ่งเจ็ดสี่นะครับผมคนไหนได้หนึ่งเจ็ดสี่ให้ได้ร้อยร้อยเปอร์เซ็นต์ต้องไปที่ราคาเท่าไหร่หนึ่ง เจ็ดสี่ สองครั้งสี่แปด เจ็ดบวกเจ็ดสิบสี่ทั้งสี่ทดหนึ่งหนึ่งสองสามสามร้อยสี่สิบแปดนะครับเพื่อนๆจะได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับการลงทุนในของเหรียญ Sand ถ้าเกิดอยากให้มันขึ้นแบบนั้น คนไหนที่ซื้อสองร้อยบาท ราคาตรงนี้ต้องไปต้องไปสี่ร้อยนะครับถึงจะได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ คนไหนที่ซื้อราคาหนึ่งร้อยบาทนะครับไปสี่ร้อยบาท เขาจะได้ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับโอเค ตัวไหนที่ซื้อราคาหนึ่งร้อยบาท หรือว่าคนไหนที่ซื้อราคาสองร้อยบาทนะครับราคาสองร้อยบาทที่ราคาสองร้อยด้วยเงิน หมื่น บาทนะครับ Sand ลงมาเหลือราคาหนึ่งร้อยกลมๆคุณขาดทุนเหลือ ห้าพัน บาท ถ้าคุณขายทิ้งก็ขาดทุน แต่ถ้าเกิดคุณเอาอีก หมื่น ไปซื้อนะครับตั๋วไปนะครับต้นทุนคุณจะเหลือประมาณสักหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับถ้าเกิดพลิกไปเป็นหนึ่งร้อยหกสิบคุณกำไร แต่ถ้าเกิดลงมาเหลือเก้าสิบคุณขาดทุนหนักเพิ่มโอเคครับสั้นๆพอไม่ต้องพูดมาก ต่อไปผมจะไปดูครับของ shibainu แล้วนะครับ ตัวที่ฝันใจมหาจนนะครับมันคนในติดดอย ผมไม่ได้สนใจนะครับ ผมสนใจแค่ว่า เราคุณให้คุณค่าครับผมตอนนั้นตอนที่เรามาด้วยกันระหว่างทางนะครับ คนไหนที่เพิ่งติดตามก็ต้องดอยต่อไปเพราะว่าคุณไม่ให้คุณค่าผมเองนะครับ ตรงนี้นะครับเพื่อนๆ ตอนที่เราได้กันมาโซนนี้นะครับห้าหนึ่งศูนย์ ห้าสองศูนย์นะครับประมาณโซนนี้หกหนึ่งศูนย์นะครับศูนย์ห้าตัว แต่ปัญหาของเราคือตอนนี้เราจะลุ้นด้วยกันว่าถ้าตัวนี้ week นี้เป็นแบบนี้ week ก่อนหน้ายาวๆแบบนี้ week นี้มันจะต้องขึ้นแรง ผมก็มั่นใจเสมอในมุมมองของผมนะครับ ก็ผ่านจุดต่ำสุดไปแล้วหรือยัง สองพันยี่สิบ ประมาณนั้น สองพันเก้า นะครับ แต่เราจะมาดูด้วยกันว่าวันนี้ถ้าเกิดบิตคอยน์ขึ้นไปที่ ห้าหมื่น ดอลลาร์ ถ้าเรามีความเชื่อและก็ดูกราฟแล้ว ผมคิดว่า shibainu จะต้องขึ้นไป test อย่างน้อยๆนะครับผม สามพันเจ็ดร้อย นะครับ สามพันเจ็ดร้อย ตรงนี้แนวต้านนะครับสำหรับ shibainu จะต้องมาแบบนี้ สามพันหกร้อย สามพันเจ็ดร้อย นะครับ หรือไม่ก็ สี่พัน นะครับผมข้อลุ้นกันต่อไปครับไม่มีอะไรจะเสียแล้วนะครับชั่วโมงนี้นะครับ ยิ่งเมาบอกว่ามันเป็นขาลงแล้ว ยิ่งเมาบอกว่ามันลงแล้วนะ มันลงแล้วนะลงแล้วนะนี่คือเป็นจุดต่ำสุดของที่มันจะลงนะครับ เพราะว่านักลงทุนใหญ่เขาได้เก็บของเรียบร้อยแล้วนะครับเขาได้เก็บของเรียบร้อยแล้วก็รออย่างเดียวรอให้เมาไปหาเงินมาซื้อรอยถัวนะครับรอยถัวตั๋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 วตลอดนะครับ ก็เราจะเป็นเมาหรือเป็นนักลงทุน ถ้าเกิดเราดอยสูงเราต้องดูนะครับว่าเราลงทุนประเภทไหนระยะยาวเราก็ซื้อตั๋วลงทุนนะครับ ถ้ามันลงทุนลงมาเราจะได้รู้สึกดีนะครับ เหมือนเหรียญ เอ เอส ยกตัวอย่างเหรียญ เอ เอส ตัว ซื้อราคานี้มันลงต่ำมา เราซื้อเพิ่มเราได้หน่วยเพิ่ม แต่ปันผลเราจะได้เพิ่มขึ้นเมื่อราคาที่เพิ่มขึ้นนะครับผมก็ลองศึกษาดูเพิ่มเติมทุกอย่างที่ผมทำคลิปมาให้ดูเป็นกรณีศึกษาเพื่อให้คุณคิดเป็นคิดเองได้ ไม่ใช่คิดแต่วันๆอยู่แต่เหรียญไหนดีราคาไหนดีซื้อตรงไหนดีนะครับแบบนั้นคุณก็จะคิดแบบนี้ไปตลอดชีวิตนะครับเพราะคุณหาหาปลาไม่เป็นนะครับผม โอเคครับ time frame ของ เอช หนึ่ง นะครับ ก็ดูจากตรงนี้แล้วนะครับ ก็คิดว่าน่าจะขึ้นกลับไป test ที่ สามพันห้าร้อย ได้นะครับเพื่อนๆ สามพันห้าร้อย ตรงนี้ก็กรุบกริบนะครับ ไม่เยอะมาก แต่ถ้าเกิดผ่าน สามพันห้าร้อย ได้ก็แท่งต่อไปจะเป็นลักษณะแบบนี้ นะครับ นี่คือกราฟของโอเคพอดกราฟเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมมาดู เอช หนึ่ง นะ ตรงนี้ตัดแล้วก่อนหน้านี้ใช้แล้วก็ไม่ได้มีประโยชน์ ตรงนี้ก็จะเป็นสีเขียวเกิดขึ้น นี่ก็เกิดขึ้นเฉียง นะครับ เดี๋ยวเราดูด้วยกัน time frame เอช สี่ เกิดเกิดอะไรบ้างหรือเปล่านะครับ เอช สี่ เรียบร้อยครับ ก็อยู่ในโซนนี้เลยนะครับ โซนนี้โซนแนวรับ เอช สี่ ก็เส้นค่าเฉลี่ยตรงนี้ก็เป็นเทรนที่มัน คิดว่าไม่น่าเกลียดนะครับเพื่อนๆ แนวนี้อ่าโอเคนี่เบรกมาแล้ว เดี๋ยวก็ต้องขึ้นแบบนี้แนวต้านอยู่ประมาณ สามพันห้าร้อย แนวต้านของ เอช สี่ จะอยู่แบบนี้อีกครั้งหนึ่งครับผม สามพันแปดร้อย สามพันแปดร้อย กลมๆนะครับ ดูกันแก้แนวทางนะครับ เพราะเราลงทุนระยะยาว คุณจะหวังตัวบาทตัว ยี่สิบ ตังค์ก็แล้วแต่คุณนะครับ หรือจะหวังสองสตังค์ก็แล้วแต่คุณ แต่ตอนนี้เราต้องช่วยกันก่อนนะครับ ช่วยกันไปให้ได้ ตอนนี้ time frame ของ สิบหกจุดศูนย์ศูนย์ น ผมคิดว่า บิตคอยน์ต้องบินนะครับ เดี๋ยวไปดู บิตคอยน์ก่อนนะครับ บิตคอยน์ต้องเหนือ สี่หมื่นแปดพันสองร้อย นะครับ เดี๋ยวมาดูด้วยกัน สี่หมื่น เท่าไหร่ครับ สี่หมื่นแปดพันหนึ่งร้อยยี่สิบ ต้องไป สี่หมื่นแปดพันสองร้อย นะครับ ชั่วโมงนี้ต้องไปแล้วครับ แท่งใหม่เกิดขึ้นแล้วนะครับผม เกิด price action เกิดขึ้นแล้วครับ แท่งนี้เกิดที่ราคากดนะครับ เดี๋ยวคุณจะเห็น สี่หมื่น สี่หมื่น นะครับ ก่อนตอนนี้ สิบหก ก่อน สิบห้านาฬิกานะครับ คุณจะเห็นแท่งอยู่ประมาณสัก สี่หมื่นแปดพันหกร้อย อย่างแน่นอนนะครับ ตอนนี้ สี่หมื่นแปดพัน สี่หมื่นแปดพันหนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะครับ เดี๋ยวแท่งนี้ตัดขึ้นนั่นหมายความว่าต่อจากนี้ไปทั้งคืนจะขึ้นยาวแล้วนะครับ จะไปที่ ห้าหมื่น ดอลลาร์ ห้าหมื่นสองพัน ดอลลาร์ จริงหรือเปล่า เราต้องมาดูกันนะครับ หลีกแนวต้านเรียบร้อยแล้วครับ ที่ผมตีเส้นไว้ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ เส้นเส้นแนวต้านที่กดไว้นะครับ เพื่อนๆ เส้นแนวต้านที่กดไว้นะครับ โอเคนะครับ เรียบร้อยนะครับ ต้องไปแน่นอนนะครับผม เพราะตอนเช้าเขาอาจจะต้องทุบก่อนนะครับ ทุบเพื่อเคลียร์ออเดอร์นะครับผม ทุบเพื่อเคลียร์ออเดอร์ฝั่ง buy ไอ้ปิดสถานะ long long ขึ้นไปก็ให้ปิดปิดสถานะก่อนนะครับ สี่แปดเจ็ดแปด ตัวนี้ก็กรอบแคบๆไม่ได้เยอะอะไรมากมายนะครับเพื่อนๆ แต่ถ้าเกิดทะลุ new high วันนี้ก็แสดงว่าเขาทุบเช้า แล้วก็เย็นก็จะดึงขึ้นกลับ ก็จะขึ้นยาวๆเลยนะครับผม เพราะทุก time frame ผมคิดว่ามันโอเคแล้วนะครับ ก็คลิปนี้นะครับก็มาเป็นกำลังใจกับทุกคนนะครับ หวังว่ามันจะ rebound ขึ้นได้อย่างร้อนแรงณวินาทีนี้วินาทีนี้เป็นต้นไป ผมขอสู้ต่อไปครับ สู้ต่อไป shibainu ก็ต้องไปนะครับ shibainu ก็ต้องไปนะครับผมลุ้นกันต่อนะครับ นี่คือ time frame ของ เอช หนึ่ง ที่มันสวยงามมากและก็ชัดเจนมาก ผมก็ยังมั่นมั่นใจเสมอว่ามันจะต้องไปได้นะครับ ก่อนหน้านี้ที่เป็นกราฟเดือนมันจะเป็นลักษณะแบบนี้ใช่ไหม ห้าพัน ใช่ไหมเพื่อนๆ ห้าพัน แล้วลงมา สามสี่ เดือนแล้วก็ขึ้นนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้อีกนะครับผม โอเคครับ เรียบร้อยครับ คลิปนี้ก็ขอให้ทุกคนโชคดีครับ ลุ้นกัน สามพันแปดร้อย สี่พัน สำหรับ shibainu แล้วก็บิตคอยอยู่ที่ประมาณสัก ห้าหมื่นสองพัน ดอลลาร์นะครับผมครับ คลิปนี้ก็ขอให้ทุกคนโชคดีครับผม เป็นการแค่คาดเดาเท่านั้นนะครับ ห้ามไปซื้อหรือลงทุนตามผมเด็ดขาดนะครับ เพราะว่าผมจะซื้อจะขายออกตัวใดตอนใดตอนนั้น ตัวใดตัวหนึ่ง ผมจะซื้อจะขายตอนไหน ผมไม่ได้บอกเพื่อนๆนะครับผมเพราะว่าบางครั้งขาดทุนหนักผมก็ขายกำไรหนักผมก็ขาย ไม่กำไรผมก็ขาย สรุปนี้คือเราเล่นไม่รู้ว่ากำไรหรือว่าขาดทุนเนี่ยเราไม่สามารถบอกกันได้นะครับ แต่สิ่งที่ผมบอกได้ว่าอย่าพยายามซื้อขายนะครับ ถ้าเกิดว่าซื้อตัวใดตัวหนึ่งต้องศึกษารู้ลึกรู้ให้จริง แต่อย่าไปรู้แค่ลมปากคนอื่นว่าเป็นไปไม่ได้หรอก Market Cap ต้องคูณอย่างนู้นอย่างนี้ เราไม่ได้ต้องการไปชนะ Market Cap เราต้องการเหรียญที่เราถืออยู่ให้กำไรเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์พันเปอร์เซ็นต์ถ้าเกิดตลาดคริปโตเคอเรนซีถ้าคุณมาหวังแค่สิบเปอร์เซ็นต์ยี่สิบเปอร์เซ็นต์หนึ่งพันหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยอย่าเล่นเลยครับเสียเวลาไปเล่นตลาดหุ้นเลยครับผมถือไว้สักสิบปีก็ได้แล้วร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับแต่คริปโตเราจะเล่นหลักมากกว่าพันเปอร์เซ็นต์นะครับโอเคครับคลิปนี้ก็ขอให้ทุกคนโชคดีครับผมสวัสดีครับ